สวัสดีค่ะ บีมชยามนนะคะ
ค่ะแอมณัฐมนต์ค่ะ
พวกเรามาจากอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ร้าน Red Chicken เนี่ยเปิดมาได้ สี่ ปีกว่าๆค่ะ เกือบจะ ห้า ปีละ เมนูเด็ดที่สุดของร้านเราคือข้าวมันไก่ค่ะ ข้าวมันไก่ที่เป็นสไตล์ไทยเลยค่ะ ดั้งเดิมที่เราทำมาจากครอบครัวที่เราทำทานกัน และเราเคยทำขายที่เมืองไทยค่ะ
ก็ถ้าเป็นตัวไก่นะคะ เราก็จะต้มแบบวัดอุณหภูมินะคะ ความพิเศษของข้าวมันเราก็ใช้ข้าวหอมมะลิเราหุงแบบดั้งเดิมแบบเมืองไทยเลยค่ะ เราก็จะมีส่วนผสมของพวกขิงกระเทียมนะคะ หอม เรามีใส่ใบเตยลงไป เพื่อช่วยให้แบบว่าเปิดมาจะมีความหอมของเหมือนข้าวมันไก่เมืองไทยเลยนะคะ เหมือนที่แบบเราเคยทานตอนเด็กๆอะค่ะ ค่ะ น้ำจิ้มนะคะ เราจะคัดสรรวัตถุดิบที่ใหม่สดแล้วก็สะอาดทำให้เรามีความแตกต่างจากร้านจีนแถวนี้ก็คือว่าเรามีส่วนผสมของขิงแล้วก็มีพริกกระเทียมนะคะ มีความเผ็ดนะคะ แบบไทยสไตล์แบบไทยๆค่ะสำหรับคนที่ไม่ทานน้ำจิ้มรสจัดนะคะ เราก็จะมีน้ำจิ้มซอสส้มนะคะ แล้วก็ขิงนะคะ เป็นทางเลือกให้ลูกค้าด้วยค่ะ
ตอบโจทย์มากคือลูกค้าคนจีนเนี่ยบางทีจะไม่รู้จักซอสของน้ำจิ้มไทย เขาจะชอบซอสขิง หรือจะเป็นซอสส้มสองอย่างเนี่ยค่ะที่เขาจะชอบทานกันมาก
ตัวน้ำซุปนะคะ เราก็จะใส่พวกขิง พวกใบเตย ไก่ที่ใส่ไปให้มันมีความหวานแบบธรรมชาติ หวานน้ำซุปของกระดูกอะค่ะ นอกจากนั้นเรายังมีเมนูไก่ทอด แล้วก็ไก่ย่างนะคะ
ซึ่งเรามีเมนูส้มตำด้วย ซึ่งส้มตำเนี่ยลูกค้าสามารถเอามา match กับข้าวมันไก่ ไม่ว่าจะทานกับข้าวมันไก่ต้ม ข้าวมันไก่ทอดหรือไก่ย่าง จะช่วยชูรสของอาหารให้เพิ่มความจัดจ้านนะคะ ลูกค้าบางคนชอบทานไก่สองอย่างก็คือ mix ได้เลยค่ะ ไก่ต้มไก่ทอด เสิร์ฟพร้อมส้มตำหรือจะเลือกเป็นคู่กับข้าวเหนียวด้วยค่ะค่ะ เพราะลูกค้าบางท่านเนี่ยจะชอบความ crispy ของข้าวมันไก่ทอด ซึ่งเราจะทอดสดๆนะคะ เวลาลูกค้าสั่งออเดอร์ต่อออเดอร์เลยค่ะ เราจะไม่ทอดทิ้งไว้นะคะ
คือต้องบอกก่อนว่าเอ่อเรามาทำธุระแถวนี้บ้านเราอยู่ Culver City แล้วพอเรามาทำธุระแถวนี้เราก็เลยเฮ้ยเราอยากกินร้านนี้มากตั้งนานแล้วพอทานในรถแล้วคือแบบเอ้ยแฟนแฟนที่เป็นฝรั่งเหมือนกันก็ชอบอ่ะเราก็ชอบเพราะมันมีรสชาติเผ็ดหน่อยบางร้านมันจะเป็นรสชาติจืดเราต้องเติมพริก แต่อันนี้คือไม่ต้องเติมคือ perfect เรากินเลยอ่ะตัวข้าวเหมือนเมืองไทย ข้าวนุ่ม มีความหอมมันทั้งไก่ทั้งไก่ทอดแล้วก็น้ำซุปอะค่ะเขามีรสชาติพอดีมากแบบ ถ้ามีโอกาสได้แวะมานะตอกว่าร้านเนี้ยคือ เป็นร้านข้าวมันไก่ที่รสชาติเหมือนเมืองไทยมากที่สุด ถ้าคิดถึงนะ มากินร้านนี้เลย ตอนนี้เราก็กลับมาขอน้ำจิ้มเพิ่มอะค่ะ ต้องกลับมาอีกแน่นอนค่ะ
เมนูเด็ดอื่นๆนะคะที่ได้รับความนิยมมากเหมือนกันนะคะก็คือเมนูผัดไทยเราจะผัดโดยใช้ซอสที่เราปรุงขึ้นมาเป็นสูตรพิเศษของทางร้านนะคะแล้วเราก็ยังเน้นใส่ตัวกุ้ยช่ายถั่วงอกนะคะตัวผัดซีอิ๊วเราก็จะผัดสดๆนะคะโดยใช้เส้นสดที่มาส่งทุกๆวันนะคะใส่ผักคะน้านะคะแล้วก็ปรุงรสตามสูตรของร้านค่ะ
ค่ะ ในส่วนของอาหารจานเดียวนะคะ ของเราก็มีเป็นกะเพราค่ะ ข้าวผัดกะเพราเราไปพร้อมกับไข่ดาวเลยนะคะที่ร้าน
ของหวานเนี่ยที่ popular ที่สุดก็คือข้าวเหนียวมะม่วงซึ่งมะม่วงเราเนี่ยเราจะใช้มะม่วงตามฤดูกาลในส่วนของข้าวเหนียวข้าวเหนียวเนี่ยเราจะปรุงด้วยสูตรของน้ำกะทิที่เรา mix and match นะคะเมื่อให้ได้รสชาติที่อร่อยหอมหวานนะคะข้าวเหนียวเป็นเม็ดบางท่านลูกค้ามาเพื่อสั่งข้าวเหนียวมะม่วงโดยเฉพาะเลย
Here, oh, there's so many things that I love. I love the crying pork. I love the pad see ew. I love the Hainan chicken. Well, I love the Hainan chicken because their chicken is always really juicy and they give you a lot and the sauces are really good. So just tastes delicious. So I totally encourage you, if you haven't tried it yet, you should totally come down and give it a taste.
ร้าน Red Chicken จะอยู่ในส่วนของอ่า City San Gabriel ค่ะ address ที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ East Las Tunas Drive ค่ะ San Gabriel นะคะ location ของเราจะอยู่ใกล้ Monterey Park Alhambra ไม่ไกลจากตลาด Hawaii Market ตั้งอยู่ใกล้กับอ่า หนึ่งร้อยหกสิบแปด Market ไม่ได้อยู่ในพลาซ่าแต่เราอยู่ตรง corner นะคะ ถัดมาจากตลาดนิดนึงค่ะ ริมถนนเลยค่ะ ที่ร้านเปิดทุกวันเลยค่ะ ไม่ปิดนะคะ เปิด สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมง เราจะมีปิดพักเบรกนะคะ บ่ายสามถึงบ่ายสี่เราสตาร์ทเปิดอีกทีหนึ่งบ่ายสี่โมงค่ะ แล้วก็ปิดสองทุ่มครึ่ง ลูกค้าท่านไหนสนใจที่จะทานที่ร้าน หรือจะสั่ง to go สั่ง catering เพื่อปาร์ตี้นะคะ สามารถโทรมาได้นะคะที่เบอร์ หกสองหก ค่ะ แปดเจ็ดสอง ศูนย์หกสองศูนย์ นะคะ ก็ขอฝากร้าน Red Chicken นะคะ กับเพื่อนๆคนไทยนะคะ ที่ชมคลิปนี้นะคะ แวะมาทานกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ